สวัสดีครับ ทักทายตอนสวยๆครับพี่น้อง ไก่ๆก็ขอสวัสดีครับมื้อนี้ วันจันทร์ครับ <laughs> นี่คือมื้อวันจันทร์ เดือนพฤษภา พาพี่น้องมาเบิ่ง บ้านสวนยูฟ่านายูโรคือเก่าครับ มาเบิ่งหญ้าครับมื้อนี้ มื้อนี้มาเฮ็ดหญ้าครับแม่ใหญ่ที่เพิ่นก็กำลัง รับหญ้าลูกชายก็ตัด คันคู่คันหน้าอยู่ทางใต้พุ่นครับ ฟังเสียง เสียงจักรครับเสียงตัดหญ้าแจ้นแจ้นอยู่ <laughs> เอามื้อนี้ก็ พาพี่น้องมาส้ม ให้ส้มหน้าส้มสวน คือเก่าครับเพื่อนๆ นี่ครับเพิ่นก็ขุดจอกจอกอยู่เอาแต่แห้งมี เมียก็พัก นี่คือแม่ใหญ่ ยายกี้ <laughs> นี่คือบ้านสวนยูฟ่านายูโรบ้านสร้างแป้นครับตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร <coughs> ก็เบิ่งนำกันครับเพิ่นกำลัง เอาหุ่นหญ้าหุ่นต้นตะไคร้ต้นหยังเพิ่นนี่ล่ะครับ ตามวิถีชีวิตของชาว ชาวนาชาวไร่ชาวสวน <laughs> นี่ครับคือวิถีชีวิต วิถีชีวิตของชาวสกลนคร จังหวัดสกลครับทำนา ปีส่วนมากทำนาปีครับ ทำสวน หลายๆอย่างครับ พืชเกษตรหมุนเวียนแต่ละปีครับ บ่ค่อยว่างงานครับแถวบ้านสังแปน เขาแล้ว ขึ้นเล่าขึ้นสางแล้วก็ เพิ่นก็ ทำให้บักเขียเรียนส่งโรงงาน ประมาณนี้ครับเขียเรียน ปลูกข้าวโพด ปลูกถั่วแตงครับนี่ หน้าปังก็มีแน่ ก็บ่หลายครับหน้าปัง เพิ่นก็เฮ็ด ทำไปผู้ละสามไร่สี่ไร่ประมาณนี้ครับ สามไร่สี่ไร่ก็บ่หลายเจ้าครับบ่เกินสามสี่เจ้าในบ้านสังแป้น <laughs> ประมาณนี้นอกนั้นก็เป็น มะเขือเลนครับมะเขือเคีย ส่งโรงงาน นี่คือวิถีชีวิตของชาวสกลนคร <coughs> เพราะว่าได้ ฝายน้ำล้นก็เพิ่นมาสร้างฝายน้ำล้นไว้ให้ ก็ถือว่าดีครับดีมากๆเพราะว่า เกษตรเรา อาศัยน้ำครับ เป็นเส้นเลือดใหญ่เลยครับน้ำเนี่ย ขาดน้ำครับ ขาดเกษตรครับ ถ้ามีน้ำ ก็มีเกษตร ประมาณนี้ครับเพื่อนๆนี่คือที่วิถีชีวิตของชาวสังแป้นครับ เบิ่งนำกันครับผมพี่น้อง แม่ใหญ่กี้เพิ่นก็ เฮ็ดไปเรื่อยครับแดดร้อนมันก็เข้าพัก เข้าห่ม เข้าหน้าบ้านครับก็บ้านได้เป็นเดือนแล้วละ ฝนก็เพิ่งตกมามันก็ตกพี่น้องฝนมันก็มา นี่ก็เป็นต้นแค่ทั้งนั้นครับที่ตะเสนปลูกไว้ ช่วงนี้เพิ่นก็ พักแท่งดอกหน่อยนึงครับ ประมาณเดือนก็ ต่อไปเพิ่นก็ แท่งดอกคือเก่าครับ รอบปีเลยครับ <laughs> ดอกแค่ เป็นตลอดครับเพิ่งสิพักเก็บ อาทิตย์สองอาทิตย์นี่ครับ นี่ครับ นี่คือการ ทำเกษตรพี่น้อง ปลูกหัวสิงไข่เหรอครับ หัวสิงไข่ ก็ได้เป็นสินค้า สินค้าพื้นบ้านเฮาครับชุมชน ตาเอ้ยตะไคร้กำสองกำก็ได้ส่งครับก็ เป็นสินค้าคือกันครับผม นี่เพิ่นก็เอาหุ่นหญ้าหุ่นหยังออก เพื่อเจริญเติบโตของ สิ่งที่เราปลูกครับคือหัวสิงไข่ เบิ่งนำกันครับผมเพื่อนๆ นี่คือแม่คำพี่คือแม่กี้เฮา นี่ครับเพิ่นก็เฮ็ดตามแฮงเพิ่นผู้เฒ่าครับ วัยสูงอายุครับทำงาน ก็ประมาณนี้ครับผม ครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับผมที่เข้ามาทักทาย มาเป็นกำลังใจ คลิปนี้ก็ขอหยุดไว้เพียงแค่นี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อเพื่อนๆมีกำลังใจเฮ็ดคลิปหน้าครับไปเรื่อยๆคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ ครับ